ดูได้ยัง
ถ่ายลง YouTube จ้ะ ห้ามพูดคำหยาบ โห โอ้โห กล้องเพมาตรงนี้พอดี
ตายห่าเลย ไหวเจ้าเห็นจาก
โอ้โห เห็นทั่วประเทศไทยเลยถ่ายลง YouTube จ้ะ
โอ้โห ดังเลย
อันนี้งานศพน้า น้องแม่คนสุดท้อง ไม่มีแล้วจ้ะ คนสุดท้องน้องสุดท้ายไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็เหลือบรรพบุรุษนี่นั่งเอเต้อยู่นี่ไม่รู้เมื่อไหร่ นั่งเอเต้เขาบอกว่าอยู่อีกนานว่างั้น
ทำเองก็ได้วะ
คนเยอะอยู่ข้างนอกแต่คนถ่ายอะลูกบอกค่อยไหว เอาถ่ายเนี่ยคนช่วยกันเนี่ยร่วมแรงร่วมใจเนี่ย ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งหลาน ช่วยกัน
ถ่ายทำไมนะ
เอ๊ะเขาถ่ายวี
ไลฟ์ทำสมบัติอะไร
ฮะ
ถ่ายไปให้ใคร
เองลงยูทูบ
ไปลงทำไม
พูดหยาบ
แมวมันยังลงเลย